หลายเมืองทางภาคกลางและภาคตะวันตกของจีนได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ โดยเฉพาะในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา อย่างเช่นที่เมืองซีอัน ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน มีประชากรเพิ่มขึ้นมากกว่า 4 ล้านคน รวมถึงเมืองกุ้ยหยางทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน มีประชากรเพิ่มขึ้นมากกว่า 1,600,000 คนค่ะ แต่เนื่องด้วยคลัสเตอร์อุตสาหกรรมแบบใหม่เชิงยุทธศาสตร์ เช่นการผลิตอุปกรณ์และพลังงานใหม่ กำลังขยายจากพื้นที่ชายฝั่งตะวันออก ไปยังพื้นที่ทางตอนในอย่างต่อเนื่องนะคะ จนกลายเป็นคลัสเตอร์อุตสาหกรรมใหม่ในภาคกลางและภาคตะวันตก ทำให้หนุ่มสาวจำนวนมากได้ถือเอาภาคกลางและภาคตะวันตกเป็นทางเลือกใหม่ในการเริ่มต้นของอาชีพในฝันค่ะ ตัวอย่างเช่น เมืองกุ้ยหยาง เคยมีภูเขามากและมีถนนน้อย ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในระยะยาว บุคลากรก็ออกไปทำงานต่างมณฑลจำนวนมาก แต่ว่าตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมานะคะ เมืองนี้จึงเริ่มพัฒนาอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ การผลิตอุปกรณ์ขั้นสูง และอุตสาหกรรมยานยนต์พลังงานใหม่ ซึ่งได้ดึงดูดบุคลากรเป็นจำนวนมากอีกด้วยค่ะ